มะระขี้นกเป็นผักรสขมที่เชื่อกันว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ หากระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างต่อเนื่อง อาจสร้างความเสียหายต่อเส้นประสาท หลอดเลือด และอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ในมะระขี้นกมีสารสำคัญบางอย่างทำหน้าที่เหมือนอินซูลิน ซึ่งมีรายงานการศึกษาบางชิ้นระบุว่าการรับประทานมะระขี้นกอาจช่วยปรับลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ และอาจมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่สองด้วย มะระขี้นกมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เซลล์ร่างกายเกิดความเสียหาย และอาจทำให้เสี่ยงกับการเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมทั้งหลาย เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคอัลไซเมอร์ เนื่องจากมะระขี้นกประกอบไปด้วยสารโพลีฟีนอลหลายชนิด เช่น กรดแกลลิก กรดคาเฟอิก และคาเทชิน การรับประทานมะระขี้นกทำได้ทั้งแบบดิบหรือปรุงสุกแล้ว เช่น เป็นผักเครื่องเคียง ลวกจิ้มน้ำพริก ทำเมนูมะระขี้นกผัดไข่ ใส่ในแกงป่า แต่ยังไม่มีข้อมูลด้านความปลอดภัยหากรับประทานมะระขี้นกติดต่อกันนานเกินกว่า สาม เดือน ก็ทานกันตามความเหมาะสมนะคะ ถ้าเป็นผู้ป่วยเบาหวานก็ควรปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวข้อมูลความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจจากช่อง Healthy DIY สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรืออยากรู้เรื่องอะไรก็เขียนมาในคอมเมนต์นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ